กบครับพี่น้อง
ป๊าดตัวใหญ่เลยตัวนี้ครับพ่อ
ผักอันเถิมนี่ไหม ผู้ไทยห้องผักเถิมผู้ลาวห้องผักสะระแหน่
ผักสะระแหน่
ห้องมีคือเดียวแต่ว่าตัวเดียวกันเกือบชั่วโมงแล้วเด้
โดนเลยเนาะ โอ้โห
โอ้ยพอดีเลยน้ำก็แห้งบกพอดีเลย
หอมใบบักขาม ยั่วๆ
เอาไม่ได้ยานมุนออกมาโอ้คือเปื่อยดีแต่ว่า
มึงนะครับ ขากบเป่งๆครับผม นี่คำนี้
มีแต่มองเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ว่าเอาเมียมามีว่าเอา
เสียสีเสียจะงามเลยครับเนี่ย
กินนั่นก็หมดเมื่อวานนี่
ดีครับโอ
สวัสดีครับพี่น้อง
้
ผมกำลังคุยกับพี่เขยอยู่เพิ่นบอกผ้ามามีกินนั่นก็หมดเมื่อวานนี่ซั่นดอก
มื้อนี้ฟ้ามามีซั่นดอก
แล้วไปเอ็ดเวะเพนเลยมื้อนี้พี่เขย
มื้อนี้บ่จักจังวะจักละเอ็ดเวเพิ่
รถเพิ่นได้ครบหมดถึงโพถึงหนอครับพี่น้องเพิ่นน่ะหม้อแบต เกลียวอุปกรณ์ ทำการเกษตร
มาแต่ปูหญ้าฉันเอาหญ้าไปปู
เพิ่นเลย มาคือบ่พี่เขยนี่
ว่าคืออันนี้
คือเป็นหน่วยยาวแท้ พันเลย
เอาคือเอามาแต่ว่ามะนาว
มื้อนี้ว่าละต้มกบเด้ครับพี่น้องต้มสวาครับ จับกบมาไว้แล้วล่ะเดี๋ยวครับพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
นี่ครับบรรยากาศฝนตกครับผมพายุเข้าครับมื้อนี้ เบิ่งครับผม ปื๊ดโถ่
กบครับพี่น้อง
ป๊าดตัวใหญ่เลยตัวนี้ครับพ่อ
ไป การตอนโหแรงได้3ตัวพี่น้องได้แต่ตัวผู้ ทีนี้กลับขึ้นมา ว่าฝนตกแห้งอย่างละอ้อไปอีกครับ ฝนตกแห้งมีหูมือครับบัดนี้ยามมื้อเช้าตื่นมายายปางลุกนึงเข้าเลยออกไปได้อีก8-9ตัวครับพี่น้อง
ป๊าดโถ่
ยังขังไว้ นี่แหละครับเราต้มกินตอนเช้านี่แหละครับพี่น้อง ดังไฟข้างหม้อไว้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์การเกษตร
นี่พี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าครับผม เบิ่งฝนตกมากกับ ดินซุ่ม ถนนก็ มีน้ำมีหยังเลยครับนี่ ถือว่าตก แค่ในระดับหนึ่งเลยละไปครับนี่ ถ้าหุ่นไส้ก็กำลังสิแพ็คของอยู่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับทุนครับผมกำลังแพ็คของอยู่ครับพี่น้อง
เธอมาก่อนได้ก่อนเนาะ
แต่ว่าเขาไปถ่ายไก่ไว้แล้วครับกระทินหน่อยบ่ได้อาบน้ำ <laughs> นี่ไอ้ยินไส้หอดผาพิจมูกครับพี่น้องครับ แน่นอน นี่ข้อกบก่อนเด้อครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เอาขี้เอาบีมันออกกันเด้อพี่น้อง
มีแต่โตมันๆครับแนมไปเหลืองจันพานอยู่ครับ เพิ่นว่าบีกบนี่ขมขมเนี่ยเนาะครับพ่อ
ว้ายสุดยอดเลยแล้วลูก
กับบ่แม่นเพิ่นนะครับต้องไปได้ยินจากพ่อน้อยนี่นะครับ
มาเด้อ กินรุ่นกินไม่ได้ไป
ครับพ่อเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ย
ล้างเอากระเพาะมันก่อนพี่น้อง
มันไหมเอ้ยต้มมันจะเสียบเลยนะครับ
มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ต้มสวาครับลืมว่าต้มสวา ต้มสุกแล้วก็ละปรุงเสิร์ฟฟักแพรวสะระแหน่หอมเปรี้ยแซ่บๆหอมๆถ้ามากินน้ำกันเด้อครับ เดี๋ยวเอ็ดโคกบก่อนครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับ คั่วเรียบร้อยแล้วเด้ครับพี่น้องวงนี้ครับ ขออภัยในภาพที่รุนแรงจังหน่อยนะครับเด้อของอยู่ของกินครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเป่งๆครับผม ฟังทางนี้ครับพ่อน้อยก็กำลังค้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับเดือดแล้ว
แต่มีท่านได้ปรุงเลยครับพี่น้อง
พอเอาเกลือใส่แล้วบ่ครับพ่อ
ย่างได้ลูกเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้
เราซื้อเกลือกับชูรสไว้แล้วก็กับตะไคร้แล้วก็เท่านั้นละมันเดือดเฮาก็เอากบลงบาน
ครับผม
โอ้หม้อเดือดแล้วตัวนี้ เสือลงไปเบิดนี่แหละครับถึงต้น ถึงใบถึงหูมันนี่ละเสือลงไปน้ำเดียวเลยมันจึงหอมครับ มัดไว้ก่อนยามเอาเงินอย่างง่ายครับ
นี่ครับสเต็ปพ่อน้อยครับผม
ขั้นต้มแต่โหมันคือมีหอมไปเลยครับหอมอยู่แต่ไม่มีเต็มที่ครับขั้นเสื้อถึงใบถึงเบือมันโอ้สุดยอด
อ๋อเอาใบใช้น้ำ
แม่นลูก เด็ดตะปลายมันออกทิมพอมีเครื่อง
ไปเฮ็ดหยังกิน
ว่าที่ต้มชั่วกบได้ไหมไงเผาเด้อนี่มาเด้อมากินน้ำกัน
ว่าสิ มาเอาผู้ไปใส่แกงทำไม
เสื้อเกลือ เด็ดเอาเลยงามแล้วบาดนี้ถือฝนล่ะ จังไหมก่อนกบ4ตัวใหญ่ๆเลย
น้ำเปียกคือมาห้องอยู่ใต้
อันปล่อยว่างหันมันเก็บมาได้จัก30ตัวละเขียดบักแอน้อยพ่อกระเทินห่วยปล่อยกันน่าสนุก ไปเก็บอันเมื่อคืนนี่ มันบ่ได้หลาย
เก็บแถวน้านี่บ่
แมน
มันบ่ได้บ่
อันลงไปเฝ้าๆได้แมงดามา2ตัวครับกบ2ตัว สุรสจากซ้อนก็ได้พี่น้อง นี่แค่นี้แหละครับแนวเสือก็ได้บัดนี้ถ้าปรุง อันเจียวโคเข้าโคบ้านละสวาบละครับเดี๋ยวเราเสือกบเลยได้ครับบ้านนี้
อ๋อน้ำมันเดือดแล้ว
แม่นมันเดือดได้ที่
พ่อ ผงชูรสมันลอยอยู่ทั้งใบอันตะไคร้
โอ้เดี๋ยวมันก็ลงลูกเดี๋ยวพอหา
ลงไปลง
ต้มซอสแซ่บๆมันกันนะเบิ่งเด้อลูกหาน้ำฟง
เอาเลยครับพ่อ โอเคครับผม
ร้อยบาทฝาหม้อเด็ดพี่บ่ เมื่อคืนแมงเมาหลายพี่น้องเอ้ยเห็นแต่แก่นปีแมงเมาถึงเบิดน้ำมันนี่
หลายคักกวด
ใหญ่ปังล้างแล้วล้างอีก
สวย
ฮะบาทนี้ พ้นละครับว่ามันสุกก็ยังเราไปซ้าครับบาทนี้ เราไปเก็บผักสะระแหน่หอมปีไว้ก่อนครับผักแผ่วปลูกไว้ใหม่พุดงามเลยย้ายละมองนี้ครับ ย้ายเอาไปละมันอยู่มองกันล้างโฟยโหด
น้องเบิ่งครับ <coughs> อันนี้เนี่ย แมงเมาแล้วครับผม
นี่เมื่อคืนหมานยังได้แมงดาสองตัวครับพี่น้อง
แมงเมาเต็มเลยครับ
ออกไปแป๊บเดียวได้สอง ตัว
อืม
แต่ว่ามันเดินหงายครับว่าเราไปก้านกบแล้วมันเดินหงายแล้วเลยมีได้กบ2ตัวเมื่อคืนคืนก่อนนะ ตอนเราไปก้านที่แรกได้3ตัวครับออกไปรอบดึก ได้อีก8-9ตัวครับก็เลยปั่นไปเฮออายเนี่ยเมื่อวานนี้ อันนี้ก็เลยจีเพิ่มแจวแมงดาเฮาแล้วเนาะแซ่บๆหอมๆจำกับ
ครับ
ถือฝนละงามอยู่ได้พี่น้องได้การอยู่ ลงมาจากกระถางนี้ได้ครับนี่เด้ ลงมาแล้วมานี่ห้วยอย่าเด็ดออเดอร์ยายปางซั่นดอก
อ๋อดีดีครับพ่อ
แม่นพ่อก็ปล่อยลงมาแผ่ออกเขาละเต็มมาเด้ซึมพักหอมเปียยุกตายแน่มันเท่า ตามอายุมัน แต่ว่าพักแพ้วอยู่พ้นปลูกไว้ใหม่
ตามอายุไข
อันนี้มีที่ซื้อเครื่องปรุงมากมายนะครับผักสะระแหน่หอมเปียกับผักแพ้วแล้วก็ คือเหลือน เอาอันที่มองปลูกใหม่พุ่นละยังละได้
หอมเปรี้ยวดีครับพ่อ
แม่น
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นพ่อกระเทิน เสื้อน้อยก็หอมถ้าได้ เสื้อลายก็หอมคือเก่าน้อยก็หอมคือเก่า หอม ผักอันเถิมนี่ไหม ผู้ไทยห้องผักเถิมผู้ลาวห้องผักสะระแหน่
มาสลัดแหน่
ห้องมีคือเดียวแต่ว่าตัวเดียวกันครับอันนี้เพิ่นก็ห้องผักหอมไทย บางบ้านเพิ่นก็หอมใบเลย แต่ว่านี่เป็นพันธุ์ใบเลยคนละสายพันธุ์นี่ลูก ซุมนี้เป็นอีพันธุ์น้อยเด่น ว่ามันเป็นอันนี้พันธุ์น้อย
อืม
มันใหญ่ขึ้นมาก็
อ๋ออันนี้ใบเลื่อยมันอ๋อ
มันจะเป็นคมๆเนาะลูก แล้วก็เป็นดอกไว้ซุมนี้ เอาพอได้หอมๆครับพี่น้องปลูกใหม่ครับเอาสับนี้แหละเดี๋ยวไปเอาผักแพรวกันเด้อบัด
อืมผักแพรวมาดีอยู่หมู่นี้ก็มี
พอย้ายมาประมาณ เดือนนึงแล้วละนี่
ครับพ่อ
กำลังแพร่พันธุ์เนาะแต่ว่าเมื่อเหลือว่างเราเอาหญ้าออกดีๆเพราะว่ามีได้เอาหญ้าออก
ครับ
ตัวนี้มีเสื้อลายไปเลยนะครับเอาแค่กลิ่นหอมจาก2-3หยอดคันเสื้อลายมันก็จะออกเฟื่อนๆจังหน่อยครับน้ำมัน เอาแค่กลิ่นหอมครับ
สามอย่าง
3อย่างแค่นี้แหละหอมแดงครับ แต่ว่าหอมแดงละหั่นเอาอยู่พุ่นละไปบ้าน โอ้พริกขี้หนูคือได้การแต่ว่าตัวนี้เป็นดก
พี่น้องครับผม
เอา ใบมะขามอ่อนก็ได้พี่น้องครับ
ใส่ส้มจากใบมะขามอ่อนดิครับพอรอบนี้
เมื่อ พอเดี๋ยวเบิ่งส้มปล่อยมันมีเป็นตะพอก็เลยบ้าเอาใบขามเสือนำเอาสองส้มปะทะเดียวเลยมัน
สองส้มมาต่อกัน
อย่างเสียบๆโนๆไปเลย แต่งส่งต้นขามไปนำ
<laughs>
เบิ่งเหลียวเบิ่งยอดส้มปล่อยคือมีหลายไปเลยสนะบ้าเราไปเอาใบขามนำจักหน่อยกันนะ มันยังละได้หอมเฮาเดียว เสียงรถเท่าแก่เพิ่นบ่ เพิ่นหาเบอร์มะขามคือเดี๋ยวต้มเพิ่นเลยกินเนาะเท่าแก่ ท่านได้ถามข่าวเพิ่นอยู่
โอ้ฝุ่นก็เอาไปมะขามอ๋อ <laughs> พ่อ
สองต้น เท่าแก่เฮ็ดมาเลยกิน
ต้มกบคือกัน
โอ้ต้มกบคือเดียวบ่โอ้ได้การนี่กำลังต้ม
นี่ครับเสือแดงๆนี่ครับนี่แหละ
ไปเอาส้มปล่อยพี่น้องวัน
ได้โต
ไว้ได้จัก10นี่ละ
คือเอาหลายแท้
ไว้มันมีพ่อกินกันเอาหน่อยน่ะ
<laughs>
เอาพ่อกิน
หกโตพอแล้ว
เบิดน่ะเบิดกูเอาหลายหกตัว
นี่ต้นทองหัวไร่ครับงามบ่ครับพี่น้อง ปลูกไว้เหลืองอลามงาม
ว่ามันมีหลายมากคือบอกหวยหลากหลายอยู่นี่สนอ
ใบสมปอยสวัสดีครับ
ถือฝนใหม่มันงามถ้าได้พี่น้องเลย
ไม่ติดปะน้อยเนาะ
แต่ต้องตัดไว้เรื่อยๆครับ คันเรามีตัดก็ยอดจ่อย มันมีหน้ากินครับ แต่ว่า ใบเนี่ยจักหน่อยมันเป็นหนาม จับด้วยความระมัดระวัง
เมื่อครับ กับออกหลายอยู่ได้คอนี่
แม่มันได้การระบลูบัน
เพื่อ นี่อะไร มันเป็นใส่แต่ใบสมปอยกับที่พ่อยึดติครับพ่อ
ตื่มจัง เอาเทิงใบขามนำมาลูก
อ๋อผสมกันความหอมมันความสม
พ่อก็คิดว่ามันคงจะหอมเฮาเดียวใบขามอ่อนก็หอมดีได้ยามนี่
ครับพ่อ
เด้ใบขามอ่อนก็ได้เสิร์ฟหมดนี่ ครับ พอดีสดหอมๆแซ่บๆเป็นกำเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ไป
เอ้ยพี่น้องเอ้ย หอม โอ้ย
ครับ หมดนี่แหละพี่น้อง ตอนจิกลงจังไหนกันเด้อ ช่วงนี้มันพี่น้องการกบการเขตพ่อได้อยู่ได้กินครับฝนแห้งเมื่อวานนี้ละ เอ้ามันปิดไว้นี่ละ พุ่นละครับจนกบเปื่อยพุ่นละครับวันนี้ก็ยังเราเอาไป สว่าครับเสิร์ฟเครื่องหอมเสิร์ฟเลยดีๆหอมแดงกันนี่ละเตรียมไว้เรียบร้อยละ เฮ็ดยังไงดีเนาะแก้วมันยังเฮ็ด คิดว่าเปื่อยแต่ละพี่น้องเลย
โดนเลยเนาะ
เกือบชั่วโมงแล้วเด้
โอ้โห
โอ้ยพอดีเลยน้ำก็แห้งบกพอดีเลย
หอมใบบักขาม
เดี๋ยวเอาทัพพีมาจักๆบนขามันหน่อยก็ได้
ควันยังไหลอยู่ครับพี่น้อง
ขันหนัง เปื่อยยุ่ยก็เป็นแปลว่าได้การ โอ้สบายพี่น้องคุณนะครับ สุกอย่างงามเลย สุกจนเปื่อยเนี่ยละ ฮะบาน มาเสิร์ฟเครื่องโคหอมนี่มันเบิดแล้ววะโอ้ยังอยู่แหละเนาะ
พี่น้องเบิ่งครับ นอน โคโลกอากลากเลยครับ
เสิร์ฟโคจังหน่อยกันได้พี่น้องมีเสิร์ฟหลายดอกเอาพอมีกลิ่นหอมครับ
เขาบ่เอาตะไคร้ออกเขานำเล่นบ่ครับพ่อ
เอาหมดนี่ละลูกอบอวนไว้อยู่ในนี้ละ
สมุนไพร
เสิร์ฟโคจังหน่อยกันได้พี่น้อง
ข้าวคั่วหอมๆ คั่วเองครับผม
แจ่วโคลงไปบาด ประมาณนี้แหละพี่น้อง พอได้ดึงรสชาติให้มันอร่อยขึ้นมา
บ้า สีนานี่
หอมบ่ลูก
ในการนี้ดีครับหอมข้าวคั่วครับผม มาที่นี่ก็เครื่องเคียงเขามี
นี่แหละครับ
หอมแดงเพิ่มเติม มาจากเก้าครับ นี่
เสิร์ฟครบแล้วได้พี่น้องบ้านนี้
โครน ยั่วๆ
เอาไม่ได้ยานมุนกับบ้านโอ้คือเปื่อยดีแต่ว่า
มึงในมันกบครับพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง
น้ำนี่มีมันมีอย่าง
มาชิมมึงกันเด้อบ้าน
ซีมได้เลยสำเร็จแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยคือเจียวคือข้าวโคตรหลายเราโหรสชาติบ่ละลูก
ล่างๆกันหน่อย แค่แม่นพอหน่อยว่า
เอาชิมกันเด้อบ้านนี้
บ่ยาทางเสียบ
แต่มีหัวว่าจางให้เค็มครับพี่น้องชิมเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับผม
กบคือมันดีแต่ว่า
น้ำมันเหลือง สุดเท่านั้น
พอดีเป๊ะเลยพี่น้องได้การรอบนี้แม่นเพราะว่าเสื้อเกือไว้ซ้อนนึงนักๆไว้แล้วมันโหนเลยซิมเบิ่งก็ได้ลูก
อีหลีติครับพ่อนี่ ครับ บ่เป็นหยังไงครับพ่อ
บอกเอาได้เนาะบัดนี้ปูสาดเลยแล้วเฮา
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว
เนี่ยหาปูสาดกันนะ
เบิ่งสัดๆครับพี่น้องต้มซั่วกบครับผม นี่ครับพ่อน้อยนอนถาแอบฟัง <laughs> ชิวๆครับผม
ครับนอนท่าลูกสาวไปเอาถ้วยมาเสิร์ฟก่อนสนุก
ชิวๆเลย
เอ็ดหนอนทากิน
เอา แนวกินเน็ตแล้วเลยดิ
เฮ็ดสู้กินแล้วครับดิ
ติบมึงดูลูกแซ่บบ่
เดี๋ยวนะครับใช่เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ พอเฮ็ดแนวกินให้กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าดอีพ่อใส่นึกว่าน้อยๆ
โอ้ยหน่อยเด้อ
ไม่มีแต่ตัวใหญ่ๆได้ตัวละเกือบครึ่งโลเนาะ
ใช่ล่ะ
ไม่อยากสังเกตเราเบิ่งสี่ขีดได้แล้ววะ
ไข่โกเพื่อใหญ่ซะนี่
มาเท่าแก่สุกล่ะ เอาเมียหลายอยู่
อย่าว่าเด้อเราสิสั่วกบคือเฮา
แม่น
มีให้ยืมได้เด็ดเอาเลย
ยืมแล้วเอามาคืนเด้อจังหยอด
ยืมพักแพ้วเนี่ยเพิ่นวะ
โอ้โห ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
โอ้ใส่ขาวๆมันน่ะแม่
มัน
ใช่มาค่ะ
สมควายบ่ครับโอ
โอ้ย้
ตาเสียบบ่พี่น้องเอาส่วนมาสดน้ำกันเด้อครับนี่ครับเบิ่งนี่ครับมันกบมันกบ
แม่ตำ เลิศ
ซีมือนะใช่ซีมือนะ
เอาอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่ากินก่อนพอ
อ๋อขอโทษครับผมมื้อนี้กินเฮาก็มีไข่มดแดงน้ำพร้อมครับเบิ่งนี่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับนี่
อยากเอากบขึ้นมาโซ่เด้อ
ก็หลายมันคิ้ว
ต้องฟุตบาทปูน
หอม
ไปบอกพักแพรวเฮิน เท่าแก่แม่เด็กเพิ่นว่าอยู่มังเลือเพิ่นว่าอยู่ป่าหญ้าเพิ่น
มาเด้อพี่น้องครับ
บ่ย้านโควิด
มาพี่น้องบัดนี้ต้มซวากบ
สวัสดีจ้ะ
โอ้แต่เป็นตาแซ่บแท้
สวัสดีค่ะ
เสียแม่สิทธิครับใส่หนังคาผายเลยนะเพิ่น
พ่อใหญ่น้อยหัวงอก
อ๋อเลยแล้วมันก็
เมื่อยบ่เฒ่า
เริ่มเท่าแล้วมันก็เงาะเป็นธรรมดา เปื่อยหั่นนี่ พูดนะ
ขาตัวมันครับ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องโอ้สองมือก็ได้
กินอิ่มแล้วก็ไปหาเลาะนา
ชิมแม่แม่
ใส่น้ำจักหน่อยครับน้ำสดน้ำร้อนๆหอมผักแพรว
ครบมันขนาดได้พี่น้องคนนะเป็นยศเป็นยศอยู่เริ่มพิบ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 
เตรียมไว้กันนะ
โอ้ย
มาเด้อครับพี่น้องแฟนครับครับผมกินข้าวนำกันครับ
มาพี่น้อง
แม่ก็เอาถ้วยเจียวไว้นี่
อืมเอาแก้วไปทางพุ่น
มึงนะครับ ขากบเป่งๆครับผม นี่คำนี่
มีแต่มองเป็นตาแสบพี่น้อง
สัวใส่ผักแพรวหอมๆ
เผาจากไหนกันเด้อมาละโลลีด
คันบ่กินยามฝนตกใหม่ก็บ่แซ่บเดะ
อืม
มันได้บรรยากาศ
ยามฝนเราต้องออม
คำนี้
แซ่บพี่น้อง
หอมนัวจำเขียวกับแจ่วแมงดาพอหน่อยซอยเดิมครับผม
มันต่ำเพิ่มลง2ตัว
โอ้
มอยแท้ครับบัดนี้
ดังหักซะเนาะ
เป็นไงครับพ่อครับ
หมอยลงไหม
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
คำว่าหมอยคือมันหอมจนแบบนั้นครับผม
หมอยละแม่ง
ฮะกะทินหน่อยคือแน่นอนนะครับ คำนี้ครับผมเผื่อแฟนคลับด้วยครับนี่
เอาอยู่บ่แม่
บ่
เอา
ข้อยย้านเมา
โอ้มาเด้อเมกเอ้ยต้มกบน้ำพ่อเด้อพี่น้องทุกคนละครับ
อื ม
แซ่บอีหลีบ่ลูก
ห่อนมาใส่ยังห่อนเย็นบ่ครับ
บ่แต่มันสิสมัคร <chuckles>
อืม อ่ะท่านี้กับไข่มดแดงก็เป็นตาเสียบอยู่ครับพี่น้อง
เจ้าเอื้อไปชั่วคือเฮาล่ะเจ้าเอื้อ
สดน้ำเพียวๆก่อนนะบัดนี้
อืม
ปาดคือปั่นทับพี่หน่อยแต่สอง
<laughs> บวงใหญ่ครับผม
โอ้ถึงใจพี่น้อง
สองตัวนั่นบ่ตำใจ
แม่น
สดแหน่เด้อไข่มดแดง
อืมครับ
ซิมซิม
ครับมี10 บาทครับ แต่โปเปโปเปว่าใส่
อืม
อันนี้ ยายปางเสื้อตู้เย็นไว้2 มื้อแล้วพี่น้องเลยเอามาก้อยกันนะสัน
อ๋อไข่มดแดงนี่บ่ครับพ่อ
ก็แต่น้าบ่าวมาเฮ้อพอละ
ถ้ามันแดงแง่ลง ต้องแง่ลง
นี่แต่มองเสียบๆงัดขาก่อน ฮะ
ลุงเงาะได้บ่
ห่วยได้เยอะได้เราว่ามีได้เอาหลายเอาพอต้มแล้วก็ยาแฮนก่อนนะพี่น้อง
พอเพียง
คุยคำใหญ่
กระถินหน่อยเน้นๆจะค่ำเหมือนกันนะครับกระถินน้อย ห่วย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 
ท้องโปรด ไอ้จำข้าวตะทายอยู่หันบ่ได้กินเด้
ขาตุยขาตุยครับผม
สมพรปาก
ขาตุยขาหนึ่งเต็มๆค่ำนี้
มาเฮ็ดจั่งใดเอาไปส่งก็บ่ได้ย้านแหม
บอกเราไปไต่กิน
มาเด้อพี่น้องครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากินต้มซวากบกับมันกับก้อยไข่มดแดงแจ่วแมงดาเฮาเดี๋ยวครับ ก็น่าพอเราเอาทางหูมัน
เอาเลยพ่อ
เจ้าเอาหัว
เอาไปหมดตัวก็ได้กับแม่นะ แต่ว่าเอามันมันไว้ให้ใส่
นี่ม้างหูมันก็ได้พี่น้องหูปุ๊บขาปุ๊บทางนั้น
ไข่นี่บ่ได้เอาใส่เลยครับใส่บ่กินแม่นบ่ครับ
เออๆอันดำๆนะ วิน
เฮาคือบ่เอาใส่ในอันอ่างเฮา
น้ำน้อย
อืม กองไอ้เล่อยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวบางอย่างก็สดชื่นมัน
อืมสมได้ใจครับ
เปื่อยซ้ำนี่พอดีกินได้ลูกเนี่ยให้มันเปื่อยกว่านี้ ตอนที่พ่อต้มทาที่มาจากขอนแก่นแท่นั้นเปื่อยผด
มันมีความเด้งนะผมนะครับ
ละลายในปาก
แม่นลูก เราแทบไม่ได้ย้ำรุ่นเลียเลือดแล้วนี่
พ่อรุ่นไปไต่กบบ่
ปะ ส้มสองส้มปะทะเดียวนี่พอดีว่ะ
บ่ได้โทรถาม
มีกบกินบ่อยู่เรือน
มีไส้บ่ต้องห่วงเรื่องกบ
เพราะว่าละ เอาถามไส้ว่าเอาเมื่อตอนง่ายเพราะว่าเหนียว
สี่สาว
บอกแต่ว่าอย่างนี้ได้ยัง4-5 ตัวอยู่
ถ้าสี่สาวไปขวดเขียดขวดกบซุมื้อมา
อ้าว เจ้าก็ท่าอ้อมตัวอ้อมโบราณ
บ่ไต่อีกเด้อพ่อต้มให้ซายกินจัก10โต
ขั้นฝนมีตกมันก็ <coughs> เนี่ยได้อยู่ได้หรือ
เอาปลาไปเสียบเอา
เมื่อคืนไปได้สองโตฝนมีตกมันเดิมแจ้งเด้ซ้ำตังเงินเนี่ยเนาะแจ้งจางฟาง
มื้อเช้า มื้อเช้าเด้กัน
เมื่อเช้าลงไปหอดเธอหน้าไปแจ้งซ้ำ <laughs> แจ้งไว้แจ้งว่าแท้สนะ เครื่องมาบ่ตังเครื่องโพดเอาเด้
เราก็ว่ามันสิไปอิหยัง หาหมอแวดจัดๆใส่เกือบวิบูเจ้าสิไปหยังเทียบเอากบจักโตกันบ่นะ
<laughs> ย่างลงหอดทงแจ้งแล้ว
พ่อน้องจอมไปย่างสอดแจ้งจ้ะ
คืนวาน
ตื่นนานมื้อนี้ตื่นสายเลยแบบนอนแบบว่า
ยังสอดแจ้งอีนี่นะ
ว่าเพิ่นกินต้มซากกบห้องต้มซากไก่
แม่นดอก เลาว่าเลาอยากสร้างเอาเต็มๆแนวเลามักแหมคะ
เต็มก็เต็มโพด แซ่บบ่จ้ะ
น้ำนัว
บ้านไอ้ตังมีต้มซั่วจั่งซี้บ่
สม บ่ค่อยได้ต้มซั่วมันจะต้มส้มครับ
มันได้สองส้มได้หลวน
ครับ
ส้มปล่อยกับใบมะขามอ่อนเฮาเดียวโอ้โห
ฟีลลิ่งมันหลากหลายครับ
โหเฮาเดียวมัน แต่ว่าพอมีที่เสือแนวนึงแต่ตั้งแกงมีเสือได้ไหมเนี่ย ใส่หูวะก็เลยอยู่ใน สังเกต
ข่าผักแพรว
ไปแล้วก็
ข่ากับผักแพรว
พอมีที่เสือแต่คา
ผักแพรวใส่อยู่บ่
พอมเนาะ เพชรผักแก้วนะเสือ
เจ้าเป็นหยังให้บ่ใส่
ข่ามันจืด
คันต้มส้มคันเสื้อข้ามันจะออกจืดๆคันห่อโคแม่นอยู่
มันคือต้มไก่
มันถือกันกับปลากับไข่แต่ว่า
ห่อโค
กับต้มไก่
แต่เวลาโคก็เสื้ออยู่ได้ครับพี่น้องโคกบแต่คันต้มส้มนี่
แล้วแต่สูตรไผสูตรมันจ้ะ
เสื้อแล้วก็สังเกตเบิ่งกับมีเสื้อปะ สู้มีเสื้อแซ่บกว่าเสื้อแต่ตะไคร้นี่หอม
ให้แซ่บ
อืม
กินแล้วอย่าเว้ายาก มีแต่ว่าเพิ่นสิไปถมนาได้ดี
ก็ง่ายปานนี้นะ
ยังบ่บุมื้อนี้ไป
ท่านได้ออกไปเบิ่งอยู่มื้อนี้ ก็ยันว่าน้ำย่างสอดอยู่ได้เมื่อวาน
เราต้องเตรียมหาแนวไปปลูกแล้วเดะไส
คันฝนแห้งเท่าเขาวงห่วยมันสอดได้คันฝนแห้งทางเขาวง
ฝนตกแล้ว เอาบักบวบไปหาเหน็บ
เดี๋ยวทรายส่งของแล้ววันที่1ทรายก็หยุดส่งอีกวันที่4ไปหาปลูกต้นไม้
เดี๋ยวพ่อพาไปปลูก
ปลูกบักบวบบักอิหยังแหล้วข้าวโพดข้าวเทศเอาไปปลูก
คันทรายว่างเด้อ
โอ้ หนังกบนี่อย่าไปลอกทิมเด้อพี่น้องมันแซ่บอยู่ได้
อื้อ คือเตี้ยเลาเฮ็ดหยัง เฮ็ดตาสร้างบ่
อะไรมีแม่ลุงสนบ่ เคาะเปิงๆเคาะผ่านรถไถแล้วเตรียมแล้วลงให้ลงนา
อือฮึ เออช่วงนี้สิได้ยินเสียงรถอีแต๊กรถอิหยังล่ะ
ลุงออดไถแล้วแล้วหันอยู่เกินปึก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  โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ
ว่า เสียงแหบปานหมอลำ
<coughs> ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ปางครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าซดน้ำแล้วโล่งคอพุ่นเนาะ
ปานหมอลำลำหลายบ่ลูก